กราบสวัสดีแฟนเพจทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Facebook Live กับผมสิรวิทย์ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับ ตามที่เคยสัญญากับแฟนเพจเอาไว้นะครับว่าจะ เอ่อเมื่อพรรคที่เราจัดตั้งกันมา ร่วมกันจัดตั้งกันมากันเองเนี่ยนะครับ สำเร็จเมื่อไหร่แล้วเนี่ยก็จะมา ทำการแจ้งให้กับแฟนเพจแล้วก็พี่น้องทั่วประเทศแล้วก็ แฟนเพจหรือประชาชนที่อยู่ต่างประเทศได้ทราบกันนะครับ สวัสดีแฟนเพจนะฮะ นะครับประชาชนทั้งประเทศเลยนะครับใครที่อยากจะเข้ามาเป็นแนวร่วมของพรรครวมพลังคนรุ่นใหม่นะครับตอนนี้ก็ได้เปิดโอกาสแล้วนะครับ เปิดรับสมัครสมาชิกรวมทั้งนะครับ รวมทั้ง ผู้สมัครสสในแต่ละเขต ในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศนะครับสวัสดีครับแฟนเพจทุกคนนะครับวันนี้เจอกันนอกสถานที่ปกติเสาร์อาทิตย์นะครับเจอกันนอกสถานที่กันอยู่แล้วนะครับ อ่านะฮะ เดี๋ยวรอทุกคนเข้ามาพร้อมกันก่อนนะครับแล้วก็จะมีเรื่องที่สองที่รองจากเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของเอ่อท่านพลเอกประยุทธ์นะครับที่ ใช้อำนาจใน ยุคคอสอช นะฮะในเขาเรียกว่าอำนาจในมาตรา สี่สิบสี่เนี่ยสั่งปิดเหมืองทองอัคราซึ่งตอนนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตก็ขออนุญาตเอามาเสริมกันในช่วงกลางๆนะฮะของ Facebook Live นะครับสวัสดีแฟนเพจทุกคนนะครับ นะบางคนไม่เข้าใจบางคนเพิ่งไอ้ทำไมสิรวิทย์มาทำพรรคการเมือง นะครับก็เดี๋ยวผมจะอธิบายที่มาที่ไปกันคร่าวๆไม่ได้จริงจังอะไรมากมายนะครับเพราะว่าวันจันทร์นี้เปิดตัวที่ศูนย์ราชการนะอาคารตึก บี นะครับเปิดตัวเปิดแถลงข่าวพรรคซึ่งจริงๆ ไปแค่แกนนำแล้วก็พี่น้องที่ สนับสนุนพรรค นะครับที่ศูนย์ราชการเวลาเก้าโมงนะครับเก้าโมง เก้าโมงครึ่งนะครับนะ ตรงปากทางเข้าพอดีเลย นะครับก็ไปเจอเจอกันได้ไปร่วมให้กำลังใจกันได้นะครับ นะฮะ สวัสดีแฟนเพจทุกคนนะครับเข้ามาแล้วก็คนละ หลายๆแชร์นี่ไม่ต้องคนละหนึ่งแชร์เสียงอาจจะดังหน่อยนะฮะเสียงอาจจะดังหน่อยสวัสดีแฟนเพจนะฮะตอนนี้คือผมเนี่ยจะเห็นคอมเมนต์ของทุกคนแล้วนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะได้อ่านคอมเมนต์ <laughs> มี มีใครอ่าวันนี้เนี่ยนะฮะหลังจากเปิดตัวพรรคเนี่ยก็จะมีในส่วนของเปิดรับสมาชิกพรรค ฝั่งประชาธิปไตยนะผมบอกได้เลยเพราะทุกคนผมเชื่อแน่ว่าทั้งประเทศคือ ต้องการประชาธิปไตยนะครับเออนะสวัสดีแฟนเพจทุกคนนะฮะอ่ะความเป็นมาเป็นไปก่อนนะครับ ความเป็นมาเป็นไปของพรรครวมพลังคนรุ่นใหม่ที่เราใช้ชื่อพรรคอ่าเหตุผลที่ใช้ชื่อพรรคก่อน กล่าวกันให้ทุกคนทราบกันคร่าวๆและช่วยกันแชร์กันยาวๆนะครับ เรามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับที่ใช้ชื่อ รวมพลังคนรุ่นใหม่หรือพรรครวมพลังคนรุ่นใหม่คือเราต้องการไงเราต้องการกำลังคน นะครับเราต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็น New Gen เป็น New Dem นะ เป็น New Normal New อะไรก็แล้วแต่นะฮะก็คือพลังประชาชนคนรุ่นใหม่อย่างพวกเราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันแต่อนาคตเนี่ยต้องฝากไว้กับ คนรุ่นใหม่ๆ ที่มีหัวพัฒนาหัวคิดที่สามารถต่อยอดจากคนรุ่นเก่าหรือพัฒนาในส่วนของ การเมืองในส่วนของเศรษฐกิจ ได้ยาวไกลกว่าคนรุ่นเก่า นะครับประเด็นคือคนรุ่นคนรุ่นเก่าก็จะมีในส่วนของประสบการณ์ถูกไหมครับ ประสบการณ์ในการที่ตัวเองอาบน้ำร้อนมาก่อนผ่านร้อนผ่านหนาวมีประสบการณ์ด้านเศรษฐกิจพัฒนาเศรษฐกิจนะรู้จุดอ่อนรู้จุดแข็งทางด้านการเมือง หรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็เป็นประโยชน์ นะครับแต่ในส่วนของคนรุ่นใหม่เนี่ย ต้องยอมรับกันจริงๆว่าโลกทุกวันนี้เนี่ยมันก้าว step มันก้าวมันก้าวย่างไปทุกๆวินาที มันสัมพันธ์กับเทคโนโลยีต่างๆวันนี้ใครจะคิดล่ะครับว่าสื่อเนี่ยอย่างไทยรัฐ สื่อหนังสือพิมพ์เดลินิวหรือหรือฐานเศรษฐกิจหรือว่าอะไร เป็นสื่อหลักๆสมัยก่อนโดยโดยเฉพาะไอ้สื่อหนังสือพิมพ์เนี่ยนะฮะ รวมทั้งนะทีวีช่องต่างๆเนี่ยตอนนี้เนี่ย ธุรกิจพวกนี้แทบที่จะ มาลายหายสิ้นไปจากเมืองไทยเพราะว่าโดนสื่อโซเชียลนี่แหละฮะมันเป็นการพัฒนาของเทคโนโลยีต่างๆซึ่งประชาชนเนี่ยต้องก้าวให้ทัน อย่าย่ำอยู่กับที่ วันนี้เราจะสู้กับเวียดนามได้ไหม วันนี้เราจะสู้กับญี่ปุ่นได้ไหม เราจะสู้กับไต้หวันได้ไหมเราจะสู้กับฟิลิปปินส์ได้ไหม เราสู้ไม่ได้เลยถ้าตราบใดนะฮะเรายังปิดประตูความคิดตัวเอง ยังเอาตัวเองอยู่ในกะลา ยังมีความคิดว่าความคิดของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว สังคมไทยต้องเชื่อต้องฟัง เห็นไหมครับปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ แนวความคิดต่างๆมันเปลี่ยนไปสัมพันธ์จาก โลกที่ก้าวไปเร็วมาก เราต้องการให้มนุษย์หรือประชาชนหรือคนไทยในประเทศเนี่ยก้าวทัน ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่ นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราปฏิเสธไม่ได้วันนี้เนี่ยนะครับ เทคโนโลยีพัฒนามาใน step หนึ่งแต่พรุ่งนี้เนี่ย นะฮะมันก้าวล้ำไปแล้วก้าวไปจนเราบางทีเราตกยุคเราตามยุคไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรครวมพลังคนรุ่นใหม่ต้องการความคิด ต้องการไอเดียต้องการความรู้ความสามารถของคนรุ่นใหม่ที่จะพัฒนาให้ก้าวทันโลก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายคำถามพรั่งพรูมาเลยว่าทำไมถึงต้องใช้ชื่อพรรครวมพลังคนรุ่นใหม่ ผมบอกได้เลยครับวันนี้เนี่ยนะครับ นะจะตอกย้ำกันอีกทีว่าอนาคตของประเทศเนี่ยมันอยู่ที่คนรุ่นใหม่ๆที่เขาเนี่ยเป็นเจ้าของประเทศรวมทั้งเราด้วยแหละแต่ว่าเราต้องเปิดโอกาสเนี่ยฮะ เราต้องเปิดโอกาสเราในฐานะผู้ใหญ่สมมติผู้ใหญ่ในฐานะเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องช่วยผลักดัน นะครับไม่ใช่ช่วยต่อต้านเพราะฉะนั้นเนี่ย นะ เทคโนโลยีใหม่ๆนะการพัฒนาประเทศในทางที่เขาเรียกว่า ในส่วนของการพัฒนาประเทศแบบก้าวกระโดดให้ทันกับนานาประเทศให้ทันกับภูมิภาคทวีปเอเชียด้วยกันเนี่ยเราต้องอาศัยคนรุ่นใหม่เป็นคนผลักดัน นะครับวันนี้ อาจจะเกิดการต่อต้านในสังคมอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่ายังมีพลังคนรุ่นเก่าซึ่งยึดติดกับขั้วอำนาจเก่าๆ ความคิดเก่าๆไม่ยอมรับความคิดใหม่ๆไม่ยอมรับ ว่าเด็กในสมัยนี้มีความรู้ความสามารถซึ่งบางทีเราก็ก้าวไม่ทัน บางทีเราก็ตกยุค บางทีเราก็ตกสมัย เหตุผลต่างๆนะครับจุดยืนข้อเรียกร้องต่างๆบางทีผู้ใหญ่บางคนยังตามไม่ทันเด็กเขาเลย จริงไหมฮะ ลองคิดกันตามดีๆดิฮะแล้ววันนี้เนี่ย ถามว่าประเทศเนี่ยจะอยู่กับ อดีต หรืออยู่กับปัจจุบัน หรืออยู่กับอดีตอยู่นั่นแหละ ไม่อยากเปลี่ยนแปลง ระบบต่างๆโครงสร้างต่างๆโครงสร้างทางด้านเศรษฐกิจ โครงสร้างทางด้านการปกครอง ส่วนภูมิภาค ส่วนกลางส่วนท้องถิ่นเนี่ยเหมือนเดิม ไม่มีการกระจายอำนาจกระจุกกันเป็นเขาเรียกว่าอำนาจเนี่ยกระจุก อยู่จุดเดียวอยู่ศูนย์กลางอย่างเงี้ย ซึ่งระบบพวกนี้มองว่านะฮะมันไม่ก้าวทันยุคก้าวทันสมัย ในสมัยโลกสมัยเนี้ยนะปีหก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วก้าว step ต่อไปจนถึงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าหรือแปดสิบเนี่ย นะครับเราต้องปล่อยมือบ้างครับ เราต้องมีการรวบรวมคนมีความรู้ความสามารถเด็กๆรุ่นใหม่พวกนี้เข้ามาพัฒนาประเทศ แล้วต่อยอดไป ต่อไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานของเด็กพวกนี้อีกที นี่แหละครับประเทศชาติเนี่ยมันถึงเจริญ แล้วคำว่ารักชาติเนี่ยมันถึงจะใช้ได้ แต่วันนี้ทุกคนคนเฒ่าคนแก่คนที่ยึดติดกับอำนาจบอกตัวเองรักชาติ รักกันจริงรักกันจังรักกันนามผมไม่รู้ว่ารักตามภาษาอะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะจริงๆมุมมองเนี่ยในฐานะที่ผมก็เป็นเจนกลางๆนะผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเปิดรับความคิดเห็น ของ เด็กๆของผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ปิดกั้นผู้ใหญ่เนี่ยทำหน้าที่สนับสนุนกันอยู่แล้วแต่เด็กๆเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นกำลังสำคัญของของชาติเนี่ยซึ่งเอาเหอะห้าปีสิบปีเราไม่รู้จะอยู่ถึงหรือไม่แต่เด็กพวกนี้นะครับเขาจะพัฒนาประเทศต่อจากรุ่นรุ่นรุ่นพวกเราแค่นั้นเองนะครับสวัสดีแฟนเพจทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นที่มาที่ไปของรวมพลังคนรุ่นใหม่ซึ่งจริงๆพรรครวมพลังคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับจะเกิดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพี่ๆน้องๆกลุ่มต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มต้องยกเครดิตให้นะครับ มีพี่ท่านหนึ่งที่คอยเป็นที่ปรึกษาผม นะครับเป็นที่คอยแนะนำในส่วนของการเดินในส่วนของการเมืองนะการจัดตั้งพรรคหรืออะไรก็ดีก็ต้องยกเครดิตนี้ให้กับคุณมาร์คพิทบูซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้จักนะส่วนผมเองเนี่ยนะครับผมก็ทาบทามทางคุณมาร์คว่าเฮ้ยเฮ้ยพี่ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยนะหรือ ถ้ายังจะต่อสู้ทางด้านการเมืองก็มาร่วมกัน นะ ก็ทาบทามกันเป็นประธานที่ปรึกษามั่งเป็นหัวหน้าพรรคมั่งก็แล้วแต่นะครับใครที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยผมชักจูงเข้ามาในส่วนตรงนี้ใครที่มีจุดยืนนะครับเป็นประชาธิปไตยสนับสนุน คนรุ่นใหม่เนี่ยผมยอมรับหมดเลยเพราะตอนนี้ทางพรรครวมพลังคนรุ่นใหม่เนี่ยต้องการต้องการนะต้องการสมาชิกเข้ามาเพื่อสนับสนุนนโยบายจริงๆแล้วนะฮะในส่วนของที่มาที่ไปของพรรคก็นี่แหละฮะเราต่อสู้ฝ่าฟันกันมา ในจุดประสงค์เดียวเลยที่ก่อตั้งพรรคนี้ขึ้นมา เพราะเราเห็นแล้วว่าการเมืองเนี่ยนะครับ มันมีหลายหลายพรรคอันนี้ผมไม่ได้พาดพิงนะฮะแต่ถ้าพาดพิงไปโดนก็ต้องขอโทษ หลายหลายพรรคเนี่ยจุดยืนไม่มั่นคง นะกระโดดกันไปกระโดดกันมานะโดยเฉพาะนะครับ พรรคที่มองแล้วเนี่ยไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์เพื่อประชาชนจริงๆ จุดยืนก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ทีนี้ ผมจุดเริ่มต้นในการที่จะตั้งพรรคเนี่ยต้องเกริ่นกันเริ่มต้นอย่างนี้เลย ตั้งแต่ที่เรามีรัฐบาลชุดนี้แหละเอาจริงๆผมคุยกับพี่น้องตอนนี้ผมคุยกับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยผมต้องการลด ช่องว่างระหว่างเราคือผมต้องการคุยให้มันเป็นกันเองมากที่สุดนึกภาพออกไหมฮะ คือคุยยังไงก็ได้คือให้มีความรู้สึกว่าผมใกล้ชิดกับพ่อแม่พี่น้องคุยแบบเหมือนเดิมอ่ะ นึกภาพออกไหมคุยแบบเหมือนเราไลฟ์สดกันสมัยแบบเออหลายเดือนที่ผ่านมานะครับเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงการเป็นหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคเป็นเพียงหัวโขนบางคนถามเฮ้ยสิรวิทย์เฮ้ย แถลงเป็นหัวหน้าพรรคหรือเลขาเอามาคนเดียวก็มาคนเดียวครับมาคนเดียวก็ไปคนเดียวครับ นะก็ไม่จำเป็นต้องไปกันเยอะนะไปทักทายพ่อแม่พี่น้องในกลุ่มที่ เขาจัดกิจกรรมกันก็ไปกันคนเดียวแหละครับนะไม่จำเป็นต้องไปเยอะ นะไม่รู้ว่าจะต้องกลัวอะไร นะครับขอขอกินน้ำหน่อยฮะ อ่ะ พรรครวมพลังคนรุ่นใหม่ นะก็ได้รับ แรงสนับสนุนจากกลุ่มของคุณมาร์คพิทบูก็ช่วยกัน นะจนเป็นรูปเป็นร่างสำเร็จเสร็จสิ้นมาวันนี้แล้วจะมีการแถลงข่าววันจันทร์นี้ตอนเก้าโมงเก้าโมงครึ่งเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใกล้ศูนย์ราชการนะอยู่ศูนย์ราชการตึกเข้าไปตึก บี นะฮะชั้นหนึ่งก็ มาเตรียมพร้อมร่วมแสดงความยินดี กัน ตอนเวลา เก้าโมงนะฮะ เก้าโมงเช้าวันจันทร์เนี้ยวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็เชิญชวนนะครับนะแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึง พี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับทุกคนนะครับเพราะว่าในวันนั้นเนี่ยผมจะแถลงจุดยืน รวมทั้งนโยบาย รวมทั้งทิศทาง นะครับรวมทั้งในส่วนของ การดำเนินการ ในขั้นตอนต่อไปของพรรค ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยพรรค ได้รับการรับรับรองจากกกต.เสร็จสิ้นไปแล้ว แต่ประเด็น หลังจากนี้คือหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือเราต้องหาสมาชิกพรรค เพิ่มเติมนะครับผมถึงบอกว่าวันนี้ผมจะมาแจ้งนะครับประกาศรับสมัครซึ่งสามารถ รับไปสมัครได้นะฮะที่ เพจ นะฮะพรรครวมพลังคนรุ่นใหม่ก็ inbox เข้าไปในเพจได้เลยแล้วก็แจ้งความประสงค์แจ้งความจำนงว่าจะสมัครเป็นสมาชิกพรรคหรือ นะฮะพ่อแม่พี่น้องนี่ผมแจ้งเลยนะผมเปิดโอกาสให้ทุกคนนะ พ่อแม่พี่น้องราชญาทุกคนที่เราเป็นประชาชนเป็นพ่อค้า นะมีอาชีพสุจริตนะไม่ได้ทำผิดกฎหมายทุกคนมีโอกาสหมดนะครับผมขอเชิญชวนรวมทั้งแฟนเพจที่อยู่ในห้องนี้ด้วย สมัครเป็นตัวแทนนะ สมัครเป็นตัวแทนสสในแต่ละเขตทั่วประเทศ นะครับ ในส่วนตรงนี้สมัครได้โดยตรงที่เพจรวมพลังคนรุ่นใหม่ ทั่วประเทศผมผมเน้นย้ำนะฮะเพราะว่ามีแฟนเพจเนี่ยถามผมเข้ามาเยอะมากว่าเนี่ยเปิดรับสมัคร สส ในเขตจังหวัดโน้นจังหวัดนี้จังหวัดนั้นหรือไม่ผมก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยนะครับ กกต.อนุมัติจัดตั้งเสร็จเนี่ยผมประกาศทันทีแล้ววันนี้เนี่ยผมก็ทำตามสัญญาทุกคน ที่ให้ไว้นะฮะ ไปสมัครกันได้เลยนะครับใครอยู่จังหวัดไหนจะสมัครเป็นสมาชิกก็ดีจะสมัครเป็นตัวแทนผู้สมัครสสก็ดีในเขตนั้นๆเอาเลยฮะเต็มที่เพราะพรรคเราเนี่ย ต้องร่วมด้วยช่วยกัน ไม่มีนายทุน นะครับเป็นพรรคที่เราจัดตั้งขึ้นมาเองแต่ นะฮะฝากไว้นิดนึงว่าใครนะ หลังจากนี้ถ้าใครจะร่วมกันสนับสนุนพรรคหรือช่วยเหลือพรรคหรือผลักดันพรรคในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ก็สามารถติดต่อได้ ทางเพจได้โดยตรงเลยเพจรวมพลังคนรุ่นใหม่นะครับเราต้องการฮะพลังสนับสนุนแน่นอนพรรคการเมืองต้องมี นะพลังสนับสนุน นะไม่ว่าสนับสนุนในส่วนของเงินทุนก็ดี สนับสนุนในส่วนของกำลังคนก็ดีล้วนแล้วแต่มีความต้องการในช่วงนี้นะฮะในช่วงเริ่มต้นเพราะ เราจะต้องต่อสู้เดินไปด้วยกันประเด็นคือ ทำเพื่อประชาชนนโยบายหลักของพรรครวมพลังคนรุ่นใหม่ไม่ต้องเยินเยอะ ไม่ต้องพร่ำเพรื่ออะไรมากมาย นะ หลักๆแล้วเนี่ยนะครับอยู่กับประชาชนทำเพื่อประชาชนและก็ทำเพื่อปากท้องประชาชน นโยบายของผมอย่างที่ผมเกริ่นไปในเพจ ส่วนตัวเนี่ยนะครับ ไม่เยินเยอะไม่เยอะเป็นหลายหน้าไม่เหมือนพรรคอะไรทั้งนั้นน่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นเหมือนผมไหมฮะ เวลาบอกนโยบายเยอะแยะมากมายก่ายกองโดยเฉพาะของพรรคพลังประชารัฐผมขอพาดพิง ทำได้มั่งไหมครับ ถ้าทำไม่ได้มันเสียหมาไหมฮะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับความเป็นจริงครับ นโยบายไหนทำได้เราก็พูดไปนโยบายไหนทำไม่ได้ก็อย่าไปพูดนะมันเสียหายวันนี้ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยนโยบายมันมีเยอะมากแต่หลักๆแล้วเนี่ยนะฮะ นโยบายที่ผมกำหนด โดยผมเองซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มเป็นผู้นำพรรคเนี่ย นะอยู่กับประชาชน อยู่กับความเป็นจริง อยู่เพื่อประชาชน ต่อสู้เพื่อปากท้องประชาชนแค่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากทำให้ได้ก่อน แค่นี้ทำให้ได้ก่อน ถ้าวันนี้ทำแก้ไข ดูแลปากท้องชีวิตของพ่อแม่พี่น้องไม่ได้มันดีขึ้นไม่ได้นี่ก็อย่าไปทำอย่างอื่นแล้ว มันจบไปแล้วคุณไม่ต้องวินิจสมาหลาว่าจะต้องไปดูแลอย่างอื่น ส่วนนะดีเทลปลีกย่อยนะในส่วนของนโยบายก็เกี่ยวกับการดูแลทางด้านเศรษฐกิจ นะการกระจาย รายได้ สู่พี่น้องประชาชนรากหญ้าทุกคน นะ การรื้อโครงสร้างเศรษฐกิจเก่าๆนะ เอามาบูรณาการใหม่ รวมทั้งอำนาจรัฐต่างๆที่เราพูดกันจนติดปากว่ารัฐรวมศูนย์เนี่ย มันก็สัมพันธ์กันหมดครับพี่น้องมันไม่จำเป็นต้องพูดแล้ววันนี้ มันก็แค่ชูนโยบายว่า เพื่อใคร ทำเพื่อใคร สุดท้ายแล้วเนี่ยนโยบายนี่แหละฮะเป็นนโยบายที่มันทำได้จริง แต่จะดีขนาดไหนนะก็ค่อยว่ากัน จะดีจะเลิศขนาดไหนอยู่ที่พี่น้องทุกคนนี่แหละครับช่วยกันสนับสนุน วันนี้อย่างที่ผมบอกหนึ่งผมต้องการทั้งแรงแรงสนับสนุนทั้งแรงกำลังคน กำลังทุนโอเพ่นครับใครก็ได้ เข้ามาในพรรครวมพลังคนรุ่นใหม่แล้วมีอุดมการณ์เดียวกัน เพื่อประชาธิปไตยนะฮะ ไม่เอาไม้หลักปักขี้เลนนะกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยผมไม่เอา ผมไม่ต้องการ นะเพราะทุกคนในแฟนเพจผมเนี่ยรู้ดีว่าผมเป็นคนยังไง นะผมก็ตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามานะมีนอกมีใน นะครับเข้ามาจุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อประชาชน เข้ามาจุดประสงค์เพื่อตัวตนเองแล้วเนี่ยอย่าเข้ามาดีกว่าฮะเสียเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสุดท้ายนี้ขอบพระคุณทุกท่านเนี่ยฮะ ที่มีส่วนร่วม นะทำให้พรรครวมพลังคนรุ่นใหม่เนี่ยกำเนิดเกิดขึ้นมาได้ แต่หลังจากนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องจริงๆนะ อาจจะทุกคนในแฟนเพจผมก็ได้เข้ามาสมัครสมาชิกใครที่มีความรู้ความสามารถชอบการเมืองก็เข้าไปเป็นตัวแทนผู้สมัครสสมีโอกาสอาจจะเข้าไปนั่งในสภา อันนี้เราเปิดโอกาสกันอย่างเสมอภาค เราไม่มีการแบ่งนะฮะ ว่าใครเนี่ยนะมีประสบการณ์เยอะมีประสบการณ์น้อยไม่มีทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดเพราะนี่คือพรรคของประชาชน นะ แล้วพรรคของประชาชนอย่างที่ผมบอกฮะไม่เอาพวกงูทั้งหลายไม่เอานักกินกล้วยไม่เอาคนไม่มีจุดยืนไม่เอาคนที่ไม้หลักปักขี้เลนเดี๋ยววันนี้เป็นอย่างนี้พรุ่งนี้เป็นอย่างนี้ปวดหัวครับนะแล้วก็ทะเลาะกับผมตายเลยเพราะในส่วนตรงนี้จุดยืนผมเนี่ยชัดเจนมาตั้งแต่แรก แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่ต้องการขอย้ำอีกทีนะฮะต้องการสนับสนุนพรรค นะครับก็เข้าไปที่เพจได้เลยนะฮะแจ้งความจำนงไว้นะครับในส่วนของเพจรวมพลังคนรุ่นใหม่นะครับ inbox เข้าไปได้เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อคนที่จะสมัครเป็นสมาชิกก็สามารถที่จะแจ้งความจำนงไปได้เลย นะครับในเพจรวมพลังคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ฝากไว้อีกทีหนึ่งเอากันมาสั้นๆวันนี้เกริ่นกันสั้นๆวันจันทร์อย่าลืมนะครับนะ ทางพรรคเนี่ยมีการแถลงข่าวที่ศูนย์ราชการชั้นหนึ่งตรงปากทางเข้าอ่ะ นะครับตอนเก้าโมง เชิญทุกท่านนะฮะ คนที่อยู่ใกล้ๆถ้ามาไม่ได้ก็ให้กำลังใจกันจะมี Facebook Live นะแล้วก็เชิญพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนก็ร่วมเข้าไปทำข่าว นะฮะ